ทุกคนคะมื้อนี้ข่อยได้หมากม่วงใหญ่มาค่ะข่อยสิมาปาดหมากม่วงกินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนคะมื้อนี้ข่อยได้หมากม่วงใหญ่มาค่ะข่อยซื้อค่ะหน่วยละยี่สิบห้าโครนเป็นเงินบ้านเฮากะอ่าเกือบร้อยพุ่นละค่ะ <laughs> แต่ว่าข่อยอยากนะคะก็เลยซื้อมากิน แล้วก็มีหมากนัดอ่าแช่แข็งนะคะข่อยเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซมากินผลไม้หวานๆก่อนนอนนำข่อยก่อนนะคะทุกคน มะม่วงหวานหวานค่ะ หวานคักค่ะ เป็นตาเฮ็ด อ่า ข้าวเหนียวมะม่วงกินนะคะ แต่ว่ามะม่วงอยู่นี่มันจะเป็นแก่นๆนะคะ เป็นเฮิมๆ มื้อนี้ก็ได้ส้มมาถุงหนึ่งนะคะ ที่ร้านเขาคัดออกนะคะ ของเก่าก็กินยังทันได้เบิดอยู่ ได้ของใหม่มาอีกแล้ว ค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ทุกคนเป็นยังไงเนาะสำบายดีกันหรือเปล่า ดูแลสุขภาพแน่เด้อค่ะ ช่วงนี้อากาศบ้านเฮาน่ะหนาวนะคะ ได้ยินว่า สิบห้าสิบหก องศานะคะ ค่ะ มื้อนี้เราก็มาคุยกันจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ที่คอย ขอคำปรึกษาจาก เอฟ ซี นะคะ ว่าสถานการณ์แบบนี้นะ แปลว่าหยัง <laughs> ที่คนคุย คนใหม่ของข้อยนะสองมื้อเงียบหายไปนะคะ แต่ก่อนที่จะเว้าเรื่องคนคุยคนใหม่ ข้อยขอขอบคุณงามๆสำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดง เหตุผลต่างๆ แต่ละคนก็ต่างเหตุผลไปนะคะ แต่ข้อยนะก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ เมื่อวานนี้ข้อยก็ ต้มข้าวนะคะ แล้วก็ใส่ อบเชยนะคะ มี เอฟ ซี สองสามท่านนะคะ ข้อยจำบ่ได้นะคะ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่า ทำเป็นลืมเด้อค่ะ ข้อยจำบ่ได้อีหลี อันนี้มันคืออบเชยนะคะ ก็ขอขอบคุณ ที่บอกข้อยนะคะ ข้อยจำบ่ได้นะคะ เพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่โดนนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่บอกสรรพคุณของอบเชยนะคะ ที่เป็นประโยชน์มากนะคะ ว่า มีประโยชน์อีหยังแน่สินะคะ อันนี้ได้ความรู้มากเลยนะคะ อันนี้คือเป็นการแสดงความคิดเห็นที่มีประโยชน์มากนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ในช่องของมาดามบ้านนอก ถ้ามีคอมเมนต์ดีๆแบบนี้นะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คอมเมนต์จาก บ่รู้ว่าสิเอิ้นน้องหรือเอิ้นพี่นะคะ คุณไอริสนะคะที่เขียนคอมเมนต์ เว้าเกี่ยวกับสรรพคุณของอบเชยนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ค่ะข้อยก็สิมาเว้าต่อเกี่ยวกับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะที่แสดงความคิดเห็นแสดงเหตุผล ให้ข้อยได้อ่านนะคะทุกคนก็ ถือว่า เป็นคนที่มีทักษะนะคะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะว่าสถานการณ์แบบนี้นะหมายความว่าจั่งใดนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกให้ข้อยทำใจนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าให้รอเบิ่งไปก่อน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าใจเขาใจเรานะคะอันนี้ก็ ข้อยก็เข้าใจนะคะมีหลายๆคนเลยนะคะที่ แสดงความคิดเห็นแล้วข้อยก็เห็นด้วย มากๆเลยนะคะ แต่ก็มีบางท่านนะคะที่ เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ตามความเป็นจริงแล้วข้อยบ่ได้ยืมเงินเพิ่นนะคะข้อยบ่ได้ถามยืม แต่ว่ามื้อนั้นน่ะข้อยน่ะ ดูสีหน้าเคร่งเครียดนะคะเพิ่นก็เลยถามข้อยข้อยก็เลยได้เว้าเรื่องว่าข้อยกระเป๋าแบนนะคะทุกคน แล้วเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ข้อยนะคะ แต่ข้อยน่ะก็ ยืนยันว่าจะคืนให้เพิ่นนะคะมื้ออื่นเป็นวันที่ยี่สิบห้าข้อยคืนล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าคนอย่างข้อยนะข้อยเป็นคนที่บ่ชอบที่จะเอาของไผง่ายๆนะคะ แล้วสำหรับเงินสำหรับของขวัญวันวาเลนไทน์นี่ถ้าข้อยกับเพิ่นน่ะ ไปต่อบ่ได้ข้อยก็จะคืนให้เพิ่นนะคะแต่ข้อยก็จะรอเบิ่งก่อนเพราะว่า เพิ่นโอนมาให้ข้อยเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ แต่สมมติว่าข้อยกับเพิ่นน่ะคือ บ่สามารถไปด้วยกันได้ข้อยก็จะคืนนะคะ ข้อยเป็นคนแบบนี้ล่ะค่ะข้อยก็จะบ่เอาของ ผู้ใดโดยที่ ถ้าบ่มีความ เกี่ยวข้องบ่มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า บ่เกี่ยวข้องกันอีกแล้วจั่งซี้นะคะนี่คือนิสัยจริงของข้อยนะคะเพื่อนข้อยในช่อง YouTube หลายท่านนะก็คงจะจะรู้นะคะ <laughs> แต่ว่า เอฟ ซี น่ะอาจจะยังบ่ทันได้รู้จักตัวตนของข้อยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเมื่อนี้นะคะ ข้อยก็ได้คุยกับเพิ่นนะคะเพิ่นโทรมาหาข้อย เป็นเหตุผลที่เฮ็ดให้ข้อยนะรู้สึก ว่า จะหยุดหรือจะไปต่อ อ่าสองมื้อที่เพิ่นน่ะบ่ได้คือคล้ายๆกับว่าบ่ค่อยได้คุยกันเลยนะคะ เพิ่นก็บอกว่าสองคืนที่แล้วนะ อดีตเมียเพิ่นน่ะแม่ของลูกน่ะมาขอนอนอยู่บ้านว่าซั่นค่ะ แต่บ้านเพิ่นน่ะมีหลายห้องก็บ่ได้นอนอยู่ห้องเดียวกันเนาะค่ะ ข้อยก็เลยถามเพิ่นว่านี่คือเหตุผลที่คุณน่ะบ่โทรหาฉันแล้วก็บ่ตอบคอมเมนต์แม่นบ่ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเมื่อยพร้อมนะคะ แล้วเอ่อมื้ออื่นเพิ่นก็บอกว่า อ่ามีคนจะมาทำงานกะแทนอ่าหมู่เพิ่นแล้วนะคะ เพราะเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะคงจะทำงานไปฮอดสองอาทิตย์บ่ไหวนะคะ เพิ่นก็เลยอ่าได้หาคนจากแผนกอื่นมามาซอยนะคะ นั่นล่ะ แล้วทีนี้ เอ่อจริงๆแล้วนะข้อยก็ อ่าบ่ได้หึงหวงอิหยังเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าข้อยน่ะบ่มีสิทธิ์ที่จะไปหึงหวงเพิ่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอดีตภรรยาของเพิ่น เพราะเพิ่นเคยบอกข้อยมาตลอดนะคะว่าเพิ่นก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เวลาที่ไปขนของอ่าซอยลูกเพิ่นก็ไปนำกันจั่งซี้นะคะ แต่สองคืนที่ผ่านมาเมียอดีตเมียเพิ่นน่ะมาพักที่อยู่บ้าน เพราะว่าอ่าเพิ่นมีเรื่องปัญหากับแฟนเพิ่นนะคะ แล้วเพิ่นก็เลยมาขอนอนอยู่อ่าบ้านอ่านำเพิ่นนะคะนำเลานะคะ แต่ข้อยก็บ่เซ้าซี้เพิ่นดอกค่ะข้อยก็เลยว่าอ่าก็แล้วแต่อ่าแต่ว่าก็ถ้ามีปัญหาอิหยังหรือที่อ่าเงียบไปก็ต้องบอกว่าเกิดหยังขึ้นบ่แม่นว่าเงียบไปซื่อๆข้อยก็ว่าแค่นี้นะคะ แต่ข้อยก็บ่ได้ไปอ่าแสดงความหึงหวงอิหยังอ่าต่อเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าข้อยรู้ดีว่าข้อยบ่ได้บ่ได้มีสิทธิ์ในตรงนั้นนะคะ เพราะว่าสถานะของข้อยกับเพิ่นน่ะแค่คนคุยกันเท่านั้นนะคะ ข้อยก็ต้องอ่ารู้จักสถานะของเจ้าของนะคะ เอาจริงๆแล้วนะข้อยก็บ่ได้คาดหวังอิหยังมากมายจากคนคุยของข้อยดอกค่ะอ่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาน่ะอ่าเพิ่นจะวางแผนเรื่องอนาคตไว้กับข้อยก็ตาม แต่ว่าข้อยก็ยังคิดอ่าเกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาโชควาสนาอยู่นะคะข้อยก็จะบอกตัวเองตลอดว่าถ้าได้เป็นคู่กันก็คงจะบ่แคล้วกันข้อยคิดไปจั่งซี้นะคะ เพราะมันมีอุปสรรคหลายอย่างนะคะที่อ่าเพิ่นว่าจะมาหาข้อยจั่งซี้ข้อยก็ ป่วยนะคะ แล้วพอเลื่อนไปว่าจะมาอีกเพิ่นก็กลับป่วยนะคะ อ่าแต่ละครั้งนะก็ก็จะมีแต่อุปสรรคนะคะมีแต่ปัญหา แล้วข้อยก็เลยบ่ได้คิดว่าเออคนคนนี้น่ะจะต้องเป็นคู่ชีวิตของข้อยจะต้องได้อยู่นำกันข้อยก็บ่ได้คาดหวังอิหยังมากมายดอกค่ะ เพียงแต่ว่าการที่เรามีไผสักคนหนึ่งมาคุยแล้วให้ความหวังมันเฮ็ดให้เรารู้สึกดีรู้สึกบ่โดดเดี่ยวเดียวดายรู้สึกสดชื่นขึ้นมานะคะ ถ้าข้อยอยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าข้อยมีงานทำมีรายได้นะผู้ชายนะบ่ได้อยู่ในหัวสมองข้อยดอกค่ะทุกคน อันนี้ข้อยเว้าจากใจเลยนะคะ แต่ข้อยอยู่เมืองนอกข้อยต้องการมีที่พึ่งพานะคะ เพราะการอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวในเมืองนอกนะอ่ามันอ่ามีหลายๆอย่างที่เราจะต้องได้พึ่งพาผู้ชายนะคะ อ่า การที่เราพึ่งพาเพื่อนนะมันก็เป็นไปแทบจะยากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนคือจั่งข้อยเว้าให้ฟังล่ะค่ะ เขามีครอบครัวแล้วเขาก็บ่ได้มีเวลาว่างสำหรับที่จะมาอ่าช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลาเวลาที่เรามีปัญหานะคะก็นานๆครั้งโดนๆครั้งซี้นะคะ แต่ถ้าเรามีคู่มีอ่าคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราบ่ว่าจะเกิดปัญหาอิหยังจั่งซี้เราก็ได้อ่าพึ่งพาอาศัยเขานะคะ แต่มีหลายคอมเมนต์นะคะว่าให้ข้อยว่ายายยายเจ้าอายุปูนนี้แล้วเจ้าคือเว้าแต่เรื่องผู้บ่าวเว้าแต่เรื่องอ่าอดีตสามีแท้ข้อยน่ะอ่าเด็กน้อยข้อยคืออยากอายแทนเจ้าแท้จั่งซี้ก็ว่านะคะทุกคน ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันนะคะว่าข้อยไปเฮ็ดอิหยังหนักหัวสมองจั่งค่อยมาว่าให้ข้อยนะคะ แล้วก็บอกว่าเรื่องของเจ้านี่คือบ่เว้าเรื่องมี อ่าสาระแหน่คือบ่อ่าเว้าเรื่องที่มันสร้างสรรค์แหน่ว่าซั้นค่ะ อ่าคันอยากเบิ่งเรื่องที่สร้างสรรค์มาเบิ่งช่องใหม่ที่ข้อยเปิดนะคะ ช่อง YouTube แรงบันดาลใจนี่ค่ะมาเบิ่งเลย ช่องของข้อยนี่ข้อยก็จะเว้าเรื่องเกี่ยวกับตัวข้อยเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอ่าที่ข้อยประสบพบเจอนะคะ เกี่ยวกับ อาจจะเป็นปัญหาชีวิตของเพื่อนบ้างถ้าเพื่อนต้องการที่จะให้ข้อยเว้านะคะ แล้วก็คนที่ข้อยรู้จักข้อยก็จะเอามาแชร์เอามาเว้านะคะ แต่ในขณะนี้นะข้อยก็จะเว้าเรื่องเกี่ยวกับตัวของข้อยนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นอ่าช่วงหน้าหนาวไปหาเก็บเห็ดบ่ได้ไปหาเก็บบลูเบอร์รี่บ่ได้นะคะก็ต้องเอามานำเสนอ เพราะว่าข้อยจะต้องอ่าลงคลิปทุกมื้อมันเป็นคอนเทนต์ของข้อยนะคะ ที่ข้อยน่ะจะต้องหาเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าทุกอย่างนี่แหละค่ะที่เกี่ยวกับตัวข้อยอ่าหรือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรืออิหยังก็ตามนะคะเอามานำเสนอเพื่อที่จะได้อ่าลงอ่าคลิปทุกมื้อนะคะ นะคะอย่าลืมนะคะไปเบิ่งช่อง YouTube แรงบันดาลใจนะคะถ่ายต้องการที่จะ ฟังเรื่องที่มีสาระแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย